ฝนตกปานใดก็ไปคือเก่า พ่อบ้านข้อยเนี่ย ตอนแรกนะเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิบ่ไปไสเด้ มื้อนี้เพิ่นสิอยู่บ้าน แต่ว่าก็อดบ่ได้ไปคือเก่า ไปหาไต้กบมาต้มกินว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นคิดอยากกินแต่หลายมื้อแล้ว ลาวก็หากบบ่ได้จักเทื่อ มื้อนี้ฝนตก ลาวก็เลยลองไปลองเบิ่ง กลับมาแต่ไปไต้กบแล้ว บรรยายสิพาไปเบิ่งกบที่พ่อบ้านข้อยลาวได้มื้อนี้ ลาวก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่าก็บ่มีโตใหญ่เด้ มีแต่โตน้อยๆ แหม แต่ว่าก็โตส่ำนี้ล่ะวะ ค่อยต้มกินแซ่บ พ่อบ้านข้อยลาวว่า แล้วก็สิบ่พากันต้มกินเด้มื้อนี้ มื้ออื่นเช้าพุ้นค่อยสิพากันต้มกิน ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า บรรยายกับพ่อบ้านก็สิพากันออกไปนา เอาบักหอยปังไปปล่อย แล้วก็สิพากันไปเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้มื้อนี้ บัดนี้บักหอยปังที่สิพากันเอาไปปล่อยมื้อนี้ก็เป็นบักหอยปังที่ยายกับพ่อบ้านพากันเอาไข่มันมาบ่อเอามื้อนั้นล่ะ เลี้ยงไว้ในบ่อปูนแล้วก็รู้สึกว่ามันใหญ่ช้าๆ บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็เลยย้ายสิเอาไปลงบ่อดิน ลาวว่ามันค่อยใหญ่เร็วว่าซั่นว่า แล้วก็พากันเอามาปล่อยแบบนี้หลายเทื่อแล้วเด้บักหอยปัง แต่ว่ามันก็บ่ยัง จะว่าเป็นนำอีหยัง คันว่าเป็นนำบักหอยเชอรี่นี่ก็บ่แม่นเด้ เพราะว่าหม่องที่ยายกับพ่อบ้านพากันไปเอาบักหอยปังน่ะก็มีบักหอยเชอรี่คือกัน มันก็ยังใหญ่อยู่แหม แต่ว่าแม่นสิเป็นจั่งใดก็ซ่า พ่อบ้านข้อยลาวก็ว่าลาวสิหามาเลี้ยงคือเก่าล่ะบักหอยปังนี่ลาวว่า บ่แม่นหยังเด้ พ่อบ้านข้อยนี่ลาวเป็นคนมักกินก้อยบักหอยปังนะ ลาวก็เลยหามาเลี้ยง เทิงช่วงนี้บักหอยปังอยู่แถวบ้านยายมันก็อยากหายากแล้วนะ แล้วก็อยากพากันเลี้ยงไว้หลายๆ ย้านมันสูญพันธุ์นะ เพราะว่าช่วงนี้บักหอยปังมันเริ่มสิเบิดแล้ว ปล่อยบักหอยปังเสร็จแล้ว บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็สิเอาต้นบักสีดาไปปลูก แล้วต้นบักสีดานี่ก็เป็นต้นบักสีดาที่เด็กน้อยอยู่ในบ้านเขาเอามาให้พ่อบ้านข้อยลาวมื้อเช้านี่ล่ะ ก็เลยพากันฟ้าวเอามาปลูก เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดีๆ พ่อบ้านข้อยลาวปลูกช่วงนี้ล่ะมันค่อยบ่ได้หดว่าซั่นลาวว่า แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ยายกับพ่อบ้านพากันปลูกต้นบักสีดา แล้วก็พากันเว้ากันหลายเทื่อแล้วเด้ว่าสิพากันไปซื้อมาปลูก แต่ว่าก็บ่มีเวลาไปซื้อจักเทื่อ แล้วก็ให้พ่อบ้านนี่ลาวเป็นคนปลูก แต่ว่ายายนี่ก็บ่อยากให้ลาวปลูกปานใดดอกว่า เพราะว่าลาวปลูกอิหยังก็ซ่ามันสิบ่ค่อยดกปานใดนะ แต่ว่าบางคนนี่เขาเจ้าก็บ่เชื่อดอกว่า ว่าเป็นนำคนปลูกดกบ่ดก แต่ว่าสำหรับยายนี่ยายเชื่ออยู่ แล้วผู้เฒ่าสมัยโบราณนี่เพิ่นก็เว้าว่าถ้าผู้ใดเป็นคนมือฮ้อนสิเอาหยังไปปลูกก็บ่ค่อยได้อยากได้กิน แต่ว่าก็ได้กินอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้กินหลาย แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นคนมือเย็นจั่งซี้ เพิ่นว่าเอาหยังไปปลูกก็งามก็ดกว่าซั่นว่า บัดนี้พ่อบ้านข้อยนี่ลาวเป็นคนมือฮ้อน จับเบิ่งมือลาวสิฮ้อนวืดๆ อยู่ บัดนี้ลาวเอาหยังไปปลูกก็บ่ค่อยได้อยากได้กินเด้ แต่ว่าลาวมักมักปลูก บัดนี้บักแตงที่ลาวปลูกไว้ บัดนี้ยายย่างไปเบิ่งเป็นตาอยากหัว เป็นตาอยากหัว เทิงเป็นตาลิโตน คนอื่นเขาพากันปลูกบักแตงท้าวเคียไปว่าซั่น จนสุดลูกหูลูกตา แต่ว่าเจ้าของมาปลูกจั่งใดยังว่ายาวคาคืบนี่ ยายเห็นแล้วยายละอยากหัว ปลูกต้นไม้แล้วๆ บัดนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็สิเอาตงลงไปใส่ ลาวว่าลาวเห็นปลาซิวแล่นหลายๆ ลาวก็เลยสิเอาลองไปใส่ลองเบิ่ง แต่ว่าก็บ่รู้ว่าปลาซิวมันสิลงตงบ่เด้อ เพราะว่าหน้านี้มันบ่แม่นหน้าที่ปลาซิวมันสิลงตงนะ แต่ว่ายายกับพ่อบ้านหั้นพากันเอามาใส่ลองเบิ่งซื่อๆ แล้วก็สิลองใส่ไซเบิ่งนำเด้ หามันได้ แต่ก็คิดว่าสิได้อยู่เด้ เพราะว่าไซนี่ถ้าปลาบืนขึ้นก็ได้ ปลาบืนลงก็ได้นะ ยายก็เลยคิดว่ามันสิได้ เดี๋ยวเห็นไซที่พ่อบ้านข้อยลาวใส่แล้ว ยายจะแม่นคิดพ้อแต่สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยฮ้าย แต่กี้คนพากันใส่หลายๆ เด้ไซ แต่ว่าทุกมื้อนี่ก็มีคนใส่อยู่ดอกว่าไซ แต่ว่าก็บ่หลายคือเก่าแล้ว ยายก็คิดพ้อแต่สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อย พากันย่างไปนำคันแทนาสิพากันโดดข้ามแต่ไซเด้ แล้วเวียกอยู่นาแล้วเบิดทุกอย่างแล้ว บัดยายกับพ่อบ้านก็สิพากันเข้ามาบ้าน แล้วก็สิพากันไปแวะเอายอดใบบักขามอ่อนมาต้มกบกินตะบาดนี้ ต้มกบมื้อนี้พ่อบ้านข้อยลาวก็ว่าลาวสิเป็นคนต้มเองเด้ บัดนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไปกินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้องจ้า มื้อนี้ต้มกบใส่ใบบักขามอ่อน
มาพี่น้อง แล้วแล้วบัดนี้
เสร็จแล้วต้มกบพ่อบ้านข้อยพุ้นน่ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บแต่ว่า
กบตัวน้อย
ๆ มุมหมดโตเลยเด้อเฒ่าเด้อ
หือ
มุมหมดโตเลยเด้อ
เอาแบบนั้นเลยบ่
เออ จ้ำแจ่ว
เดี๋ยว เขาใส่ก่อน มันฮ้อน ฮ้องความฮ้อนกัน
ตัก ป๊าด เบิ่งดูพ่อบ้านข่อยลาวกิน พุ้นน่ะ ป๊าด
ดูเติม
บืด แซ่บบ่พ่อใหญ่ เบิดเท่านั้น
เบิดเท่านั้น
คิดอยากกินมาหลายมื้อ ของก็ได้กิน ต้มกบ
กบใหญ่ก็บ่แซ่บพี่น้อง
โอ้ ต้องกบ
กบน้อย
ต้มกบมันต้องรุ่นนี้แล้วมันค่อยแซ่บ
ตัวกำละตัวของพี่
เพิ่น
แซ่บอย่างคัก จ้ำแจ่ว แจ่วพริกดิบ
สุดยอดเลยเฒ่า เพิ่นพี่น้อง ป๊าด โอ้ย